Look at Vipo, he can fly. Vipo is your friend. Vipo takes you through the sky, all around the world. Henry comes along with him, Betty also runs. Solving problems, learning and having so much fun. La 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 la
ตอนบลาซิลจระเข้ผู้สูญเสียฟัน
สวัสดีเด็กๆ วีโป้กับเพื่อนๆกำลังบินอยู่เหนือป่าดงดิบอเมซอนในบราซิล รู้ไหมว่าป่าดงดิบอเมซอนมีพื้นที่ตั้งเป็นล้านล้านเอเคอร์
สวยมากๆเลย ไปดูใกล้ๆกัน
เฮ้ ระวังไข่ฉันหน่อยสิ เอ๊ะ เธอคือสุนัขบินเหรอ
ใช่แล้ว ฉันชื่อวีโป้ นี่เฮนรี่กับเบ็ตตี้
ฉันชื่อวีโป้ นี่เฮนรี่กับเบ็ตตี้
อืม อะไรนะ
อะไรนะ
ทำไมคุณถึงพูดซ้ำกับวีโป้ตลอดเลย
โอ้ มันช่วยไม่ได้ ฉันเป็นนกแก้วนี่นา
ใครมารบกวนเธอแล้วพอลลี่
โอ้ง่ายแซมมัว
อืม
ไม่มีอะไรหรอก แค่นักท่องเที่ยวเข้ามาในป่าของเราเนี่ย
โอ้นักท่องเที่ยวป่าของเราไกลมากไหม
มากมาก
มาสิฉันจะพาไปเที่ยว
ระวัง
ฮะ หนีเร็ว
นี่เร็ว
หลังฉัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ใคร ฮะ หายไปแล้วอ่ะ
พวกนั้นทำลายบ้านฉันด้วย เราจะปล่อยให้พวกเขาเข้าไปไม่ได้
ระวังนะแซมมูลเจ้าตัวนั้นแข็งแรงกว่าเธอมากเลย โอ้
โอ้ไม่
ไข่ฉัน ไข่ฉันอยู่ไหน ฉันจะทำยังไงดี
ฉันขอโทษ ฉันพยายาม
ฉันพยายาม
เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันหรือเปล่า
ร็อกกี้เจ้านั่นอีกแล้ว
พวกนั้นทำลายทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ฉันพยายามตามมันแล้วนะร็อกกี้พวกเราด้วยแต่ช่วยไม่ได้เลยร็อกกี้นายเป็นหัวหน้าเรานายต้องช่วย
ใจเย็นๆพรุ่งนี้เช้าเราต้องประชุมเพื่อหาข้อสรุปเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนนะสิ่งที่สำคัญก็คือ เธอเป็นใคร
ฉันชื่อวีโป้นี่เบ็ตตี้กับเฮนรี่เพื่อนของฉันเราอยากจะช่วยเออ
ขอบคุณมากวีโป้เรายินดีรับทุกความช่วยเหลือเลยล่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักวีโป้และขอบคุณที่จะช่วย
แย่แล้ว มันมาอีกแล้วช่วยด้วย
ไม่ใช่หรอกพอลลี่นั่นมันเจ้าฮูลิโอจอมซนต่างหากเล่า
เธอนี่ตลกจริงๆเลยพอลลี่
ฮูลิโอไม่มีเวลามาเล่นแล้วนะ
โอเค
ดี ถ้างั้นเราเออ
แล้วไง
อะไรอีก
ตอนนี้เล่นได้หรือยังอ่ะ
ฮูลิโอ โอ้ยเฮ้ย ให้ตายสิ เอาล่ะทุกคนใกล้ค่ำแล้วหวังว่าเจ้านั่นคงจะทิ้งไข่ไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งสิ่งแรกที่จะทำพรุ่งนี้ก่อนที่จะประชุมฉันอยากให้ทุกคนตามหาไข่พอลลี่รอบๆป่านี้
ไข่พอลลี่รอบๆป่า
เราจะหาไข่ของเธอให้ไม่ต้องห่วงนะพอลลี่
ไม่ต้องห่วงพอลลี่
เฮนรี่ทำไมเขาถึงได้ทำลายป่านี้ล่ะ
ฉันคิดว่าเขาคงอยากได้ที่สำหรับทำฟาร์มหรือเพาะปลูก
แต่ว่าป่านี้สวยมากๆเลย
และที่สำคัญ ป่านี้เป็นที่อาศัยสำหรับพืชและสัตว์หลายชนิด และมันจะทำให้โลกนี้สมดุลอีกด้วย
เราต้องหาทางหยุดเขาให้ได้
เฮ้ อยากอาบน้ำจังเลยอ่ะ ไหนดูซิ เรามารวมกันที่นี่ เพื่อที่จะคุยกันเรื่องปัญหา อืม ใช่ ที่เรามารวมกันวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงปัญหาร้ายกาจ เอ้ยปัญหาปัญหาพวกเราต้องช่วยกันต่อสู้เพราะการช่วยกันจะทำให้เราชนะได้
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเจ้าจระเข้แก่ใช้ฟันปลอมเหรอ <laughs> ตลกจริงๆ
เจ้านั่นมันน่ากลัวใช่ไหม
ใช่สิฉันเอ้ย
ฮะเฮ้ย ปีศาจฟัน หนีเร็ว เฮ้ย
ไข่ เจ้าไข่หายไปไหน
อาจจะอยู่ตรงนี้
อืมฉันเจออะไรบางอย่างแต่มันไม่กลม มัน อ้าวเฮนรี่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะอลลี่เป็นอะไรไปหรือเปล่าเจ้านั้นมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกเหรอไม่ใช่ เมื่อคืนมีปีศาจฟันต่างหากไม่ได้ยินเหรอ
ปีศาจฟัน ฉันเกลียดปีศาจ
ฉันเกลียดปีศาจ
หนีเร็วปีศาจฟันมาแล้ว
ฮะ นี่ ฮะ
ดูสิปีศาจฟันจับลิงฮูลิโอไปแล้วล่ะ
เอ้ยคงไม่ใช่หรอกเบ็ตตี้ ไปดูใกล้ๆกัน
ฮูลิโอเธอฆ่าปีศาจฟันเหรอ
เบตตี้ฉันว่าฮูลิโอนั่นแหละคือปีศาจฟัน ใช่ไหมฮูลิโอ
เกิดอะไรขึ้น
เอาล่ะฉันจะบอกให้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าลิงเนี่ยคิดว่ามันสนุกที่ล้อเล่นแบบนี้เหรอ
เฮ้ร็อกกี้ฉันไม่รู้เลยว่านายใส่ฟันปลอม
ใช่แล้ว มีปัญหาเหรอพูม่าฮะ
โอ้เปล่าหรอกหัวหน้า
ดี เอาละฮูลิโอฉันไม่อยากเห็นหน้านายจนกว่าเราจะประชุมกันเสร็จเข้าใจไหม
ประชุมเสร็จเข้าใจไหม
ใช่แล้วพอลลี่
พอลลี่ พอลลี่หมายถึงเราไม่มีเวลาประชุมแล้วนั่น
ต้องรีบคิดกัน
เราต้องทำให้เขากลัวไง
อย่างที่ร็อกกี้พูด เราต้องทำพร้อมกัน
เออฉันรู้แล้ว ฮูลิโอเดี๋ยว
อืมนายพูดกับฉันเหรอสุนัขบิน
ใช่แล้วฮูลิโอ มานี่สิฉันคิดว่าเราอยากจะให้ปีศาจฟันกลับมามีตัวตนอีกครั้ง
หืม เอออะไรเนี่ยตาฝาดหรือเปล่าอ่ะ แย่แล้วสัตว์ประหลาดอ่ะเฮ้หนีแล้วสัตว์ประหลาดมาสัตว์ประหลาดเฮ้ เฮ้ย เออเออเสียงอะไรเนี่ย น่ากลัวจังเลยอ่ะช่วยด้วย
ใช้ได้
เดี๋ยวก่อน เรายังหารังไม่เจอเลยนี่นา บางทีมันอาจจะยังอยู่ที่รถนั่นน่ะ เร็วเข้า รีบตามไป
ตลกจังเลยตลกจังเลย สำเร็จ
ความคิดวีโป้เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก ตอนนี้ไปหาไข่กันเถอะ
ฉันจะบินตามไปช่วย
เฮ้เร็วเข้าสัตว์ประหลาดตามเรามารีบหนีเร็วเร็ว
สัตว์ประหลาดเหรอจะอุ้ยโอ้ย ไม่จริง
พวกเขาไปแล้วแต่เราจะหาไข่ได้ยังไงอะวีโป้
ไปดูรอบๆเข้าไปดูที่โรงนานั่นก่อน ดูสิเฮนรี่มาแล้วอะ
เฮ้เพื่อน มาหาไข่กันเถอะ
วีโป้เฮนรี่มานี่สิ
เบ็ตตี้เธอเก่งมากดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรอ่ะ
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
<laughs> คุ้นๆไหมฮะเหมือนตอนที่พวกเราเกิดเลย
เร็วเข้าพาเขากลับไปหาพอลลี่กัน
เอ๊ะ ทำไมถึงได้นานนักล่ะ
ดูสิเขามากันแล้วอ่ะ
นกกระสาพาลูกมาส่งนะพอลลี่
ลูกเธอพอลลี่
นี่ไงพอลลี่ไข่ฟักพอดีตอนที่เราหาเจอ
แม่แม่
แม่แม่ แม่ แม่แม่แม่
เป็นอย่างนี้ตลอด
ไปกันเถอะเพื่อนๆไปผจญภัยกันต่อ ลาก่อนทุกคน
ลาก่อนวีโป้ขอบใจมาก
ป่าดงดิบต้องการคนรักษาไม่ใช่ทำลายขอบคุณวีโป้ที่ช่วยไข่ของพอลลี่เอาไว้พวกเขาปลอดภัยแล้วเจอกันเด็กๆ